เรามองว่าคนไทยเนี่ยมีรายได้ไม่ได้เยอะ รวมถึงเราเองด้วยเราก็มองว่าเราอยากกินอะไรที่มันสุขภาพดี ทำไมเราจะต้องจ่ายราคาแพงด้วย เราอยากได้ราคาที่ทุกคนสามารถซื้อได้ กินได้หลายๆ product สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์นะคะ เป็น partner หรือว่าเจ้าของร้าน Beanila Cafe นะคะ ร้านเราทำเกี่ยวกับเต้าหู้สำหรับคนที่รักเต้าหู้ เรารู้สึกว่ามันเป็นอาหารที่สามารถกินได้ทุกวัน แล้วก็มีโปรตีนสูง สามารถย่อยได้ง่าย แล้วก็ทุกคนสามารถกินได้ทุกวันเป็น daily consumption นะคะ ตอบโจทย์ทุกอายุทุกวัยเลยค่ะ ร้านนี้เกิดจากการที่เราเองอ่ะชอบเต้าหู้ทำกับครอบครัวค่ะ แล้วก็ครอบครัว support มาโดยตลอด แล้วก็ช่วยกันทำจนมาเกิดเป็น Beanila Cafe นั่นแหละค่ะ แล้วเรามองว่ามันสะอาด ลูกค้าก็สามารถเข้ามานั่งทำงานได้ พูดคุยกับเราได้ ลูกค้าจะได้ของสดใหม่ทุกวันค่ะ ทางร้านผลิตใหม่หมดเลยค่ะ ตั้งแต่ตั้งต้นเลยนะคะ ทางร้านก็จะไปเลือกคัดสรรถั่วมาที่ดี แช่ถั่วผลิตเอง แล้วก็นำน้ำเต้าหู้ที่ผลิตอะค่ะ มาทำหลายๆ product ก็การผลิตน้ำเต้าหู้ต่อ1ครั้ง โดยใช้เครื่องจักรออกมาประมาณ 50 กว่าลิตรค่ะ ภายใน 1 ชั่วโมง เรามองว่าการที่ผลิตโดยเครื่องจักรเนี่ย1เลยอุณหภูมิมันจะคงที่ 2 เลยมันจะมีกลิ่นของเต้าหู้ ไม่มีกลิ่นไหม้ค่ะ แล้วก็ความเข้มข้นที่คงที่ที่เราทุกครั้งที่จะมีการเช็คชิมตลอดเวลาเลยค่ะ ของร้านเราทดลองมามากกว่า 2 ปีค่ะ กว่าจะมาเป็นเต้าหวยที่เสิร์ฟหน้าร้านค่ะ เพราะว่าเรากว่าจะปรับสูตร ปรับความนิ่มทุกอย่างให้มันลงตัวเนี่ยมันใช้เวลามากๆ แล้วก็แต่ละ product ของร้านจริงๆ ใช้เวลานานทุกตัวค่ะ เพราะว่าเรามองแล้วว่าออกมาแล้วเนี่ยยังสามารถขายภายใน 3-5 ปี ขายไปในอีก 10 ปียังได้เลยค่ะ มองว่า product ที่ดีเนี่ยใช้เวลาทดลองนาน แล้วก็ แบบมั่นใจในคุณภาพว่าออกมาทุกคนจะต้องชอบค่ะ ตอนนี้เครื่องดื่มมีมากกว่าประมาณ 20-30 เมนูนะคะ ส่วนเต้าหวยก็มีประมาณ 10 กว่าเมนู มีไอศครีม มีเจลาโต้ มีบิงซูค่ะ กลุ่มของเขาก็จะเป็นพวกนาเบ้เต้าหู้ แล้วก็เกี๊ยวหมูซุปเต้าหู้ค่ะ มีแบบ ready to go ด้วยนะคะ ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ที่สามารถซื้อกลับบ้าน พุดดิ้งเต้าหู้ แล้วก็มีเต้าหู้ก้อนที่สามารถเอาไปทำกับข้าวได้ค่ะ ราคาของร้านเรานะคะ แบงค์เขียว 2 ใบมีทอนค่ะ มีจนไปถึง 200 กว่าบาทค่ะ ไม่เกินนี้ค่ะ กลุ่มลูกค้าของเราเอาจริงๆ คือผู้สูงอายุค่ะ เราจะมีทั้ง 30 บวกขึ้นไป ชาวออฟฟิศก็จะมีบ้างเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ แต่ส่วนมากจะมาเป็นครอบครัว มีทั้งคุณยาย อากงอาม่ามากับหลาน หรือว่าชักชวนกันมาเป็นปาร์ตี้ก็มีค่ะ เราจะผลิตคอนเทนต์เองให้ลูกค้าได้รับชมว่าที่ร้านมีอะไรบ้างหรือว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างการผลิตน้ำเต้าหู้เป็นยังไงเรามองว่าเราอยากให้เป็นการตลาดเป็นในเชิงระยะยาวค่ะโดยการที่ยิง ad เนี่ยบางทีคนอาจจะมาทีเดียวตุ้มแล้วก็หายไปแต่เราอยากให้คนมาเรื่อยๆเป็นออร์แกนิกจะดีกว่าค่ะมองว่า ปากต่อปาก word of mouth น่าจะดีที่สุดค่ะซึ่งมันได้ผลจริงๆค่ะเหมือนบางทีลูกค้ามาคนเดียวรอบต่อไปเขาก็พาเพื่อนมาพาคุณแม่มาพาคุณพ่อมาพามาทั้งครอบครัวเลยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะแนะนำเพื่อนอีกเราคิดว่าแบบนี้แหละค่ะคือมันเป็นความไว้ใจเชื่อใจไม่ว่าเราจะออก Product อะไรเขาก็จะชวนกันมากินได้อีกค่ะ เราว่าเป็นความใส่ใจค่ะแล้วก็ฟัง feedback ลูกค้าเยอะๆฟังว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราปรับเปลี่ยนตลอดค่ะแล้วก็พัฒนาตลอดเวลาค่ะอย่าหยุดนิ่งค่ะในอนาคตมองว่าไปได้อีกไกลเลยค่ะคนไทยกำลังเพิ่งเริ่มอาหารสุขภาพค่ะอยากให้จริงๆแล้วอยากให้มาขายกันเยอะๆในราคาที่จับต้องได้ทุกคนจะได้มาช่วยกันกินดูแลสุขภาพค่ะเพราะเรามองว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ